โอมชานติ วันนี้วันที่ 3 เดือนมีนาคมปี 2022 เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน บาบามาที่จะทำให้ลูกๆนั้นเป็นไวชนะที่แท้จริง ลูกเดี๋ยวนี้กำลังจะถูกย้าย เดี๋ยวนี้ลูกกำลังจะถูกย้าย และกำลังจะถูกเปลี่ยนจากน่าเกลียดให้เป็นสวยงาม เดี๋ยวนี้บาบากำลังจะย้ายเรา และก็เปลี่ยนเราจากน่าเกลียดเป็นสวยงาม คำถามของเมอรีในวันนี้ อะไรคือสมญาของผู้ที่เติมเต็มความปรารถนาให้กับทุกๆคน แล้วความปรารถนาอะไรที่ลูกจะต้องเติมเต็ม คำตอบ สมญาของผู้ที่เติมเต็มความปรารถนาให้กับทุกคนก็คือกัมดีนู ลูกของแม่ของโลก คนผู้ที่เติมเต็มความปรารถนาให้กับทุกๆคน ทุกคนปรารถนาที่จะได้รับการหลุดพ้นและการหลุดพ้นในชีวิต เพราะฉะนั้นลูกๆของแม่ของโลก และพ่อของโลก จะต้องโชว์หนทางไปสู่การหลุดพ้นและการหลุดพ้นในชีวิตให้กับทุกๆคนอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ นี่คือธุรกิจของลูก ในสาระของคุณธรรมในวันนี้ จุดแรกบาบาได้พูดว่า จงเพียรพยายามอย่างเต็มที่ที่จะมาเป็นผู้ที่มีค่าที่จะได้รับการบูชา อย่าได้ปล่อยให้ตัวลูกเองได้รับการบูชา เรานั้นไม่ควรที่จะให้ใครมาบูชาเรา อย่าได้ปล่อยตัวเองให้คนอื่นมาบูชาเรา เมื่อเรานั้นดวงวิญญาณและร่างกายเท่านั้นบริสุทธิ์ทั้งสอง ลูกก็จะมีค่าที่จะได้รับการบูชา จุดที่สอง จงมาเป็นผู้ที่รู้คิดและฉลาด และทำงานรับใช้ในขณะที่มีความรู้สึกให้คุณประโยชน์ จงมาเป็นไวยชนะที่แท้จริงด้วยคุณธรรมที่สูงส่ง พรของบัพดาในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นเป็นเกราะกันมายา และด้วยความรักของพระเจ้า ให้โบยบินขึ้นไปเหนือการดึงต่างๆของโลก ขอให้ลูกนั้นเป็นเกราะกันมายา และด้วยความรักของพระเจ้า จงโบยบินขึ้นไปเหนือการดึงต่างๆของโลก ความรักของพระเจ้านั้นคือวิธี ซึ่งลูกสามารถที่จะโบยบินขึ้นไปข้างบน จากการดึงของโลกต่างๆได้ ผู้ที่อยู่เหนือการดึงของโลกต่างๆ นั่นก็คืออยู่เหนือแรงดึงดูดของสำนึกร่างต่างๆ ไม่สามารถที่จะถูกดึงไปโดยมายาได้ ไม่ว่ารูปแบบของมายานั้นจะมีเสน่ห์มากมายอย่างไร แรงดึงดูดนั้นไม่สามารถไปถึงลูก ผู้ที่อยู่ในสภาพที่โบยบินได้ ดังเช่นที่จรวดนั้นขึ้นไปเหนือโลกหรือ แรงโน้มถ่วงของโลกในทำนองเดียวกันลูกก็ยังจะต้องขึ้นไปอยู่เหนือนั้นหนทางที่จะทำเช่นนี้ก็คือการมาเป็นผู้ที่ละวางและหลอมเข้าไปในความรักกับพ่อคนเดียวในการทำเช่นนี้ลูกก็จะมาเป็นเกราะกันมายาได้คติพจน์ในวันนี้จงทำ state หรือสภาพของลูกให้เต็มไปด้วยพลังที่ไม่มีเหตุการณ์ใดสามารถเขย่าได้ จงทำ state ของลูกให้เต็มไปด้วยพลังที่ไม่มีเหตุการณ์ใดสามารถเขย่าได้อัจฉะโอมชานติ